นะครับ แล้วก็ภาคีเครือข่ายอาสาทุกคนนะครับ ถ้าชาวสชเนี่ยคงฟังสไลด์ผมจนเบื่อนะเพราะว่า ก็จะเป็นเรื่องข้อมูลนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยมีสไลด์เยอะเลยนะประมาณร้อยกว่าสไลด์ฮะแต่ผมไม่พูดทั้งหมดละครับ ตั้งใจจะใส่ไว้เพื่อว่าเดี๋ยวเอาเอกสารเนี้ยนะครับท่านก็ Copy ไปใช้ นะครับ Copy ไปใช้ แต่ว่าบางส่วนก็อาจจะพูดด้วยเพราะเดี๋ยวท่านจะเมาข้อมูลมากเลยนะหลังจากนี้เพราะเดี๋ยวอาจารย์พินิจอีกใช่ไหมฮะอาจารย์อีกหลายคนเลยอ่ะจะมาพูดเรื่องข้อมูลกัน ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนของข้อมูลนะครับแต่ผมอยากจะบอกอันแรกก่อนเลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ข้อมูลเนี่ยนะครับมันมีพลังมากนะครับ ผมคิดว่าเราเราเนี่ยลงทุนกับการทำเหมืองทองเยอะนะ แต่เราไม่เคยเอามาทำทองแท่งและไม่เคยเอามาทำเป็นสร้อยทอง ความหมายคืออย่างนี้ฮะระบบ Data ในประเทศนี้โรงพยาบาลทุกแห่งท่านดูสิฮะเป็นไงครับ มีคอมมีคอมพิวเตอร์หมดเลยฮะแล้วถามบอก มีเบาหวานกี่คนไม่รู้ มีเบาหวานรายใหม่เท่าไหร่ มากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ มีอุบัติเหตุที่ไหนไม่รู้ครับเพราะอะไรฮะเพราะก้อนทองทั้งหมดเนี่ยส่งไปบรรณาการให้กระทรวงสาธารณสุขกับสปสช นะครับแล้วกระทรวงสาธารณสุขกับสปสชพอได้ทองมาเยอะๆก็หลอมไม่ทันครับก็เลยไม่ได้หลอม สุดท้ายเนี่ยไอ้ข้อมูลเนี่ยมันคือขยะทองฮะ เอามากองกองไว้ไม่มีใครได้ก้อนทองและสร้อยทองไปใช้เลย ดังนั้นมันต้องมีคนครับที่มาหลอมทองนะก่อนที่จะตั้งคำถามเพราะคนชอบตั้งคำถามเลย มันทองแท้หรือทองปลอมอยู่เรื่อยเลย ข้อมูลเชื่อได้เปล่าข้อมูลเชื่อได้หรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามถามแต่อย่างนี้นะครับไม่มีวันได้ก้อนทองหรอกครับเพราะตั้งคำถามอยู่ย้อนกลับไปกลับมาว่ามันเชื่อไม่ได้หรอกเนี่ยเห็นไหมล่ะ นะครับดังนั้นเราต้องเชื่อก่อนว่า เรามีเหมืองทอง และพวกเราจะต้องช่วยกันหลอมทอง และเราจะเอาทองไปขายครับประเทศเราถึงจะรอด นะครับ ถามว่าข้อมูลมันมีพลังจริงหรือเปล่า ผมบอกเลยนะครับ ท่านรู้ไหมครับว่างานแข่งเรือปลอดเหล้าเนี่ย ที่มีประมาณหกสิบแห่งทั่วประเทศแล้วนะครับแล้วก็เริ่มที่จังหวัดน่านเนี่ยเริ่มได้ยังไง ท่านรู้ไหมครับ แข่งเรือปลอดเหล้าเนี่ยเริ่มจากอย่างเดียวเลยครับ เริ่มจากการที่ว่าสสสเนี่ยนะไปทำงานร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ แล้วก็ทำการเซอร์เวย์พบว่าจังหวัดน่านดื่มเหล้าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย แต่ว่าแค่นั้นไม่พอครับเพราะว่า ต้องมีคนอีกครับ ตอนนั้นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดคุณเยาวลักษณ์ เอา Data เนี่ยนะ มาพูดทุกเวทีครับ พูดไปพูดมาทุกเวทีเลยจนคนอื่นรำคาญ นะครับมางานไหนก็พูดแต่เรื่อง ดื่มเหล้าเป็นอันดับหนึ่งแล้วแต่ว่ามันมีจังหวะครับที่ที่ วันหนึ่งเนี่ยก็มีผู้ว่ามาใหม่ ผู้ว่าถามบอกพูดไปเยอะๆเนี่ยจะให้ทำอะไร อ่า ก็บอกคุณเยาวลักษณ์นึกขึ้นมาได้บอกว่า ถ้าจะทำเนี่ยนะ งานที่มีอุบัติเหตุสูงสุดแล้วก็ดื่มเหล้ากันสูงสุดในจังหวัดน่านก็คืองานแข่งเรือ ท่านผู้ว่าท่านประกาศงานแข่งเรือปลอดเหล้าเลยรับรองว่าได้ผลปรากฏว่า ผู้ว่าเอาจริงครับ ว่าบอกนัดภาคีประชาสังคมมาสามร้อยกว่าคนนะงานนั้น นะครับแล้วก็คุยกันแล้วก็บอกว่าทุกคนเห็นด้วยไหม ทุกคนซึ่งเป็นคน สูงอายุกันหมดเลยทั้งห้อง คนที่กินเหล้าไม่ค่อยมานะฮะ ก็ยกมือกันเลยบอกว่าดีดีดีปรากฏผู้ว่าฟันธงเลยตอนนั้นพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังไม่ออกนะครับ ว่าเคาะเลยบอกว่าแข่งเรือปลอดเหล้า นะครับนายกเทศมนตรีซึ่งตอนนั้นไม่ใช่นายกสุรพลนะครับ อยากจะแย้งแต่แย้งผู้ว่าไม่ได้ครับ และนายกสุรพลเนี่ยถึงว่าต่อหลังจากที่เขาจัดงานแข่งเรือปลอดเหล้าได้หนึ่งปีครับแต่ท่านก็ดำเนินการไป นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าส่วนสำคัญเนี่ยนะครับก็คือข้อมูลครับ แต่มันต้องมีคนเอาไปใช้และขับเคลื่อนครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับนี้น้องน้องนั่งก็ได้ครับเพราะว่าเขาให้ผมบรรยายต่อใช่ไหมหรือไงนะหรือจะประกาศอะไรป่ะฮะ นะ <laughs> เพราะว่าเขาให้ผมชั่วโมงหนึ่งนะก็เลยไม่ไม่ไม่ต้องกล่าวเปิดครับเพราะว่าพี่สุเทพเปิดไปแล้วนะผมผมคิดว่าเขาให้มาบรรยายนะก็จะบรรยายไปชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับแต่ว่า ผมเลยบอกว่า ถ้าเราทำสิ่งเดิมๆด้วยวิธีการเดิมๆเนี่ยมันไม่สำเร็จแล้วครับ เราต้องเริ่มใหม่ครับคืออาวุธที่ทรงพลังมากๆเนี่ยที่เราไม่รู้และเราไม่ได้หลอมอาวุธเนี่ยก็คือข้อมูลเนี่ยแหละครับ เราไม่ได้หลอมมันพอเราไม่ได้หลอมมันมันก็เลยกลายเป็นว่า เรารู้สึกว่าเฮ้ยประเทศนี้มันก็แย่ประเทศนี้มันไม่ได้เรื่องประเทศนี้มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก ดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่เขาบอกว่าเอาข้อมูลมาเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่าเรามีอาวุธที่สำคัญนะ คือข้อมูลครับ แต่เราจะใช้มันยังไงต่างหากนะครับผมตั้งคำถามง่ายๆนะ ถามว่า ถ้าเกิดท่านเนี่ย จะไปทำ เรื่องอุบัติเหตุใน ตำบลหนึ่ง นะครับที่จังหวัดของท่าน ท่านจะไปขับเคลื่อนยังไงฮะ ผมบอกเลยนะครับท่านเดินไปที่หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านอสมช่วยกันทำเรื่องอุบัติเหตุหน่อยสิ เขาตั้งคำถามเอางานคุณมาให้ฉันอีกแล้ว ถูกไหมฮะ ดังนั้นหมายความว่า ถ้าเอาใหม่นะ ถ้าบอกว่า เอาอีกอันหนึ่งก็ได้นะ เอาเรื่องเหล้าก็ได้ครับ มาแล้วเนี่ย ช่วยทำเรื่องการดื่มเหล้าหน่อยสิ เอางานคุณมาให้ฉันอีกแล้ว แต่สมมุติเอาใหม่ ตำบลของคุณเนี่ย ในจังหวัดขอนแก่นจังหวัดตากก็ได้นะตำบลของคุณเนี่ยมี คนเป็นมะเร็งตับและตับแข็งสูงที่สุดในจังหวัดขอนแก่น เป็นไงครับ แล้วเราจะมาช่วยกันยังไงในการจัดการเรื่องนี้แล้วค่อยดูว่ามีคนกินเหล้าเยอะกินเหล้าน้อย เขาจะรู้ว่าไม่ใช่ปัญหาเรานะปัญหาเขานะครับและเราไปช่วยเขาเพราะว่าตำบลคุณมีตับแข็งสูงสุดอ่ะ แล้วเราจะมาช่วยกันอย่างไรเพราะคนเป็นตับแข็งตายเนี่ย มันไม่คุ้มเลย ถูกไหมฮะ ดังนั้นข้อมูลนี่แหละครับคือพลังครับผมยังยืนยันนะครับสสเนี่ย เราพยายามนะครับจะทำฐานข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่การตาย อันที่สองคือเดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับ สิ่งที่เรียกว่า burden of disease หรือ DALY เนี่ยคือปีสุขภาวะที่หายไป ฟังแล้วยังงงอยู่ไม่เป็นไรนะครับต่อมาคือ ผลเลือด การเปลี่ยนแปลงตอนนี้อาจารย์วิชัยเอกพลากร วิเคราะห์แล้วครับ ว่าคนอ้วนมีเท่าไหร่น้ำตาลสูงเท่าไหร่เบาหวานรายใหม่เป็นยังไงนะครับ มีข้อมูลแล้ว นะแต่ยังไม่เป็นรายจังหวัดนะจะทำให้เป็นแค่รายภาคผมก็บอกอาจารย์อยากได้เป็นจังหวัดแกบอกเอาเงินมาให้อีกเจ็ดสิบล้านผมเลยบอกเอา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 รายภาคก็พอแล้วอาจารย์ แล้วก็พฤติกรรมเสี่ยง นะครับแล้วถึงจะมาถึง สังคม นะครับสภาพสังคมที่มีดังนั้นตอนนี้สสสพยายามลงทุนกับเหมืองทองครับแล้วเหมืองเพชรนะครับแล้วก็เหมืองทุกอย่างเลยฮะเพราะในนี้คือ Data ที่เราจะต้องลงทุน นะครับ